ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่ช่อง Mark ทรี Channel มาร่วมกันวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนั่นเองครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ตลาดเรียกว่าทำเอาหลายคนเจ็บนะ เออทำเอาหลายคนเจ็บ เพราะมันมีจะช่วงที่มันทิ้งลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลับขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูซิว่าการกลับขึ้นมานะครับ เกิดจากท่าทีแล้วก็ทิศทางของอะไรกันบ้างนะครับ อ่ะสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย ส่วนคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับเขามีการอัพนะครับเร่งเนี่ยตัว uptick ขึ้นมานะครับ ตัวเนี้ยเป็นลักษณะทิศทางเนาะก็ก็ต้องบอกอย่างนี้ ในส่วนของการ uptick อ่ะมันจะมีโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์ที่เขาจะใช้ pattern นั้น ถ้าใครที่จำ Finansia ที่มาเคยเปิดให้ดูได้เนาะที่บอกว่า time frame tick time frame tick คือมันเป็น time frame ที่เราเอาไว้ดูทิศทางว่าอ่าการซื้อขายเกิดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วไปในทิศทางไหนนั่นเอง นะครับ แต่ถามว่า มันสามารถเอามาคำนวณเป็นเกี่ยวกับรูปแบบ pattern ของการซื้อหุ้นได้ไหมได้ บางคนเขาก็ใช้กัน เออ หรือบางคนเอามาทำเกี่ยวกับบอทก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า เเขาก็จะมีการประกาศบังคับใช้นะครับว่ารูปแบบแล้วก็วิธีการที่จะนำไปใช้จะเป็นรูปแบบใดในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าบางโบรกเกอร์ได้รับผลกระทบ บางโบรกเกอร์ก็ไม่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะไปดูต่อมาครับก็จะมีหุ้นนะครับนี่ Windows Dressing นะครับโอ้โหเรียกว่าเล็งนะครับทั้ง ฮานะ เจ เอ็ม ที เอ ดับเบิลยู ซี นะครับอ่ะไปดูซิเปิดโผหุ้นแต่หนึ่งในนั้นเขาเรียกฮานะเป็น top pick ครับซึ่งฮานะเนี่ยดันเป็นหนึ่งในหุ้นการบ้านที่มาเพิ่มเข้ามาเออมันแบบประจวบเหมาะกันหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะสำหรับตัวฮานะเนี่ย pattern ตัวกิจอะมาร์กตีไปอยู่แล้วแหละเออในทรงเนี้ยมาร์กตีล็อกไปอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเห็นว่าวันนี้เปิดกระโดดชัดครับ ชัดแสดงว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นใครที่จะวางแผนมาแนะนำเลยนะตัวฮานะเนี่ยถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เออตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็เราสามารถแบบ จะเล่นแบบ Day Trade ก็ได้หรือจะเล่นแบบ Week Trade ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับฮานะแต่คุณอย่าลืมครับว่าเมื่อหลุด Stop Loss ในโซน สี่สิบหก บาทคุณต้อง cut นะครับไม่อย่างนั้นนะก็ก็อย่าหาว่าไม่เตือนกันอ่ะฮานะถือว่าน่าสนใจส่วน เจ เอ็ม ที เอ ดับเบิลยู ซี เดี๋ยวเราไปดูซิ เจ เอ็ม ที อ่าเป็นอย่างไรทรงดีไหมโอ้โห เจ เอ็ม ที รูดเลยแบบนี้ปล่อยผ่านเด้อไม่เอานะครับลักษณะแบบนี้เนาะ เอ ดับเบิลยู ซี ล่ะ Access ไว้น่าจะโอเคนะ อ่ะลักษณะของ Asset Wise ครับ จริงๆ ถามว่าทรง pattern สวยไหมก็ไม่สวยคล้ายๆ เจ เอ็ม ที แต่ดันมีข้อดีคือการเปิดเป็น invert hammer ขึ้นมาครับ นี่ถ้าเรามาดูคือเมื่อกี้เราดูจาก time frame ที่เห็นว่าเป็น time frame day เนาะคือการปิดเปิดกับปิดที่จบลง แต่สิ่งที่เราอยากโฟกัสเราไปโฟกัส time frame ที่สั้นลงนะครับ เราจะเห็นว่ามีการฟื้นกลับขึ้นมาแล้ว ถ้าคนแบบเนี้ยเขาจะมีการมาซื้อตอนท้ายตลาดนะครับ ถ้าเห็น pattern นี้นะ จะมาซื้อช่วงท้ายตลาดเพื่ออะไร เพื่อที่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะ เอ ที โอ และกำไรได้อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเทคนิคของการเล่นครับ แต่ถามมาร์คดู time frame day แบบนี้มาร์คปล่อยผ่านเด้ออ่ะมีตัวไหน จี ซี นะครับ มุ่งอัพมูลค่าแต่จริงๆ จี ซี เนี่ยติดมาเยอะแล้วนะ เออเขาบอกว่าเขาจะลุกขยายลายนะครับ ตัว o n e x ออกไปอ่าเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเป็นอย่างไรเนาะ จี ซี จี ซี อ่าปึ๊บ โอเค อ่า จี ซี pattern เดียวกันครับ แต่ข้อข้อดีของ จี ซี คือเปิดต่ำปิดสูง พอเปิดต่ำปิดสูงเนี่ย โอกาสมาสูงมากกว่า เอ ดับเบิลยู ซี เออ ถ้าถามโอกาสนะ ที่จะกลับพรุ่งนี้มามากกว่า แต่ถามว่ามาร์คสนใจไหม ก็ปล่อยผ่านเช่นเดียวกัน <laughs> นะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้เนาะ อ่า เอ็น อาร์ เอฟ วันนี้ โอ้โห เรียกว่าแตก นะครับสำหรับ เอ็น อาร์ เอฟ ถึงแม้นะ เนี่ยเขาบอกว่าพออ่ามีการแบบโชว์ผลงานแกร่งด้วยนะ เออ แต่ราคาเนี่ยแบบ อือหือ ก่อนหน้านี้ เอ็น อาร์ เอฟ เนี่ยเรียกว่าล่อหลายคนเข้าไปโดนตบ แล้ววันนี้เรียกว่าลากของจริงนี่ ถึงแม้จะบอกว่าโชว์ผลงานแกร่ง เห็นไหมครับ ติดลบฟอร์เลยนะ รอบเดียวนะครับ แถมวันนี้เปิดกระโดด แต่เป็นกระโดดกระโดดอะไรล่ะ กระโดดลงอีกทีนึงนะครับ โอ้โห เรียกว่า อือหือ ถ้าลักษณะแบบนี้มาร์คจะแบบไม่อยู่ในเกณฑ์ที่สนใจเลย ตั้งแต่ติดฟอร์แล้วนะ เพราะอะไร เพราะว่ามาร์คมองว่าหุ้นที่ติดฟอร์ถามว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงขึ้นแบบเด้งขึ้นได้ไหม มีโอกาสครับ แต่ว่าถ้าเราแบบเทรดอยู่ในตลาดหุ้นสักระยะหนึ่งอ่ะ เราจะรู้ เราจะรู้จริงๆว่าความเสี่ยงของตรงเนี้ย ถ้าไม่ใช่คนที่ใจกล้าจริงๆเนี่ย ก็อาจจะ อาจจะไม่กล้า เออ ไม่กล้าทั้งกดซื้อ ไม่กล้าทั้งกดขาย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาจุดไหนเป็นจุดกำไร มาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ เคยลองแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้ม ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเลือกการเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ อ่า อ่า A เมื่อกี้ เอ ดับเบิลยู ซี ใช่ไหม รอบนี้เป็น เอ เอส ดับเบิลยู นะครับ นี่มีอยู่ เก้าพัน ล้านนะครับ เข้ากระตุ้น อ่า ไปดูซิว่าจะกระตุ้นได้ดีแค่ไหน เออ แต่ เอ เอส ดับเบิลยู เนี่ยมาเห็นมาเปิดที่แถวแถวบ้านนะครับ เป็นแบบเปิดใหม่เลย ชื่อแบบแอสการ์ดเลยอ่ะ คือโหชื่อโคตรเท่ ใครที่ดูทอเนี่ยจะรู้นะครับ อ่ะ วันนี้ เอ อาร์ เอ เอส ดับเบิลยู นะครับ ก็เรียกว่าย่อลงมาหนัก ทะลุอะไรไม่พอนะ ทะลุกรอบ sideway ด้วย แสดงว่าแบบนี้เป็น pattern อะไรครับ ก็เป็น downside นั่นเองนะครับ downside หลุดกรอบเป็นที่เรียบร้อย ถามว่า เอ้า พรุ่งนี้มีโอกาสขึ้นไหม ถ้ามองจาก pattern นี้นะ เพื่อนๆ ถ้าอยู่ดูช่องมาบ่อยๆ มาจะบอกเลยว่า เมื่อหลุดกรอบ low ที่ทำไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะยังไม่ฟื้นกลับขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยทำยังไงครับ ผ่านไปสิครับ รออะไรนะครับ อ่า พี ที จี ลั่นนะครับ งบดี เออ อันเนี้ยยอมรับจริง แต่งบไปดีที่กาแฟเว้ย เออ สำหรับตัว พี ที จี นะ ใครที่สนใจก็ลองดูแต่ม้ามองว่ามันย่อหนักเกินตอนมันย่อนะ แล้วก็ตอนเนี้ย pattern เนี่ยหนักจริงๆ เห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปถึงแนวต้านทิ้งเลย แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าถ้าเพื่อนๆจะตีนะ มาร์กย้ำเลย เอานี้เลยกรอบเนี้ย เนี่ย เอากรอบกรอบบนเนี่ยเอาไว้ใช้เลย แล้วก็เดี๋ยวรอมันยืนกลับขึ้นมาในโซนประมาณ แปดจุดสี่ห้า เพื่อนๆรับได้เลยนะครับ แนวรับเนี้ยรับได้เลย แล้วก็ขึ้นมาสักประมาณ เก้า บาทขายไปเถอะนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวถึง เก้าจุดสี่ มันจะทิ้งกลับลงมานะ อ่า อันนี้เป็น pattern ของ พี ที จี เนาะ งบก็ถือว่าใช้ได้ครับ สำหรับเดี๋ยวคนที่รอประกาศงบจะออกประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้แหละนะครับ สิ้นเดือนมิถุนา เดี๋ยวไปดูอีกทีนึงเนาะ อ่า มีตัวไหนคลินิกมาสเตอร์นะครับ เออ มาเคยบอกใช่ปะคลินิกกับมาสเตอร์เนี่ย คือเกี่ยวกับอ่าหุ้น หุ้นเกี่ยวกับพวกความสวยความงาม เออ มันค่อนข้าง ค่อนข้างแกร่งนะครับ ถ้าดูจากยอดขายนะ สองตัวเนี้ยดันแบบสุดๆเลย เออสำหรับตัวคลินิก ตัวคลินิกกันบ้างนะครับ โอ้โห เรียกว่าถือว่ายืนสวยครับสำหรับตัวคลินิกนะ อ่า ยืนในกรอบ pattern ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยแบบนี้ อ่า ทิศทางเหมือนเดิมครับ นี่ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า เป็นจุดที่เราสนใจ อ่ะ ไปดูมาสเตอร์กันบ้าง คลินิกเราตามอยู่แล้วไง เออ เราต้องไปส่องแบบหุ้นเพื่อนบ้านเขาสักนิดนึงว่าตอนนี้นะครับสำหรับหุ้นเพื่อนบ้านของเขานะครับ หรือว่าตัว Market Share ที่เขาจะต้องมาแชร์ให้กลุ่มนี้เนี่ย เป็นยังไงนะครับ เราจะได้เลือกถูกใน sector นั้นๆนั่นเองอ่าสำหรับมาสเตอร์ครับ เรียกว่ากลับมายืนแบบสวยอะ่ะ เออ pattern นี้สวยจริงนะครับสอง pattern เนี้ย ดังนั้นเนี่ยแนวรับใครที่อยากจะรับมาร์กมองว่า ห้าสิบเก้า บาทนะครับ คุณใช้โซนเนี้ยในการรับก็ได้ แล้วก็อาจจะไปขายนะครับ ในโซนประมาณ หกสิบสอง หกสิบสาม เอากำไรไม่ต้องเยอะช่วงนี้นะครับ แค่กำไรได้เอ้ย หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วสำหรับตัว Master ครับ ทรงดีเวอร์ๆเลยนะสำหรับ Master นะ อ่ะ ไปต่อครับก็จะเห็นเนี่ย Leo นะครับ จับมือ F เอฟ พี ไอ เนาะก็จะเห็นว่ากลุ่ม Transport เนี่ยเขาจับมือกับชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนยานยนต์เนาะลุย อี เอส จี ก็คือ อันเนี้ยอ่าน่าจะ น่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวกับแบบ คุณค่าเออช่วยเหลือช่วยเหลือ พวกสังคมแล้วกันที่เขาเขียนว่า environment social ใช่ไหมแล้วก็ governance นะครับเป็นลักษณะของหุ้นที่แบบสร้างคุณค่าให้กับ ประเทศหรืออะไรพวกลักษณะประมาณนี้เนาะก็จะเห็นว่ากองทุนต่างๆเนี่ยเริ่มออกแล้ว นะครับในตัวของตัวนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อได้อ่ะไปดู Leo กันสักนิดหนึ่ง Leo เป็นยังไงนะ ดีไหมนะ อ่ะโอ้ Leo ย่อต่ำ ย่อต่ำเลย ย่อต่ำสุดแล้วก็มาชนแนวล่างอ่าถามว่าบางคนชอบไหมชอบครับเพราะอะไรเพราะว่า test low จบ low ตรง สามจุดเจ็ด คุณปล่อยแบบสบายใจแต่ถ้าลงเฮ้ยถ้าขึ้นก็กำไรแต่ถ้าลงก็รีบปล่อยเออลักษณะแบบนี้เล่น day trade ได้ค่อนข้างดีอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่ง เอฟ พี ไอ จริงๆมาสนใจทั้งสองตัว นะครับก็เป็นหุ้นการบ้านที่มาเข้าก็เลยพอที่จะรู้พื้นฐานเขาพอสมควร นะครับอ่ะ เอฟ พี ไอ เนี่ยก็เคยเป็นตัวหนึ่งที่ เคยเป็นหุ้นการบ้านนี่ชิ้นส่วนประกอบนะครับทั้งน้ำมันแล้วก็ทั้งตัวไฟฟ้าเนาะก็จะเห็นว่าเออ pattern เดียวกันกับ Leo เลยนะดังนั้นเนี่ยการตีกรอบก็อาจจะไปมองลักษณะ pattern เดียวกันกับตัว Leo ก็ถือว่าน่าสนใจพอสมควรครับดังนั้นเนี่ยลองดูได้ครับถือว่าดีพอสมควรนะ อ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้เท่าที่ดูจากข่าวคราวนี้ครับนี่ pattern ของวันนี้เราเห็นแล้วนะครับส่วนหนึ่งนะมาบอกว่าแรงกดดันเนาะไม่ว่าจะเป็นการยื่นฟ้องร้องเอ่ยหรือว่าการเลือกสวนะครับไอ้พวกเนี้ยมีผลมากๆเลยนะครับกับตัวเลขเศรษฐกิจเนาะกับอันที่สองครับเราจะเห็นเกี่ยวกับพวกออกกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็แบบดีใจนะครับที่ แอล จี บี ที คิว ของเราเนี่ยถือว่าผ่าน นะครับในการลงมติเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวมีการยืดกฤษฎีกาอะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวไปเราลองลุ้นอีกทีนึงอ่ะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข่าวดีปนไปกับข่าวที่อาจจะเป็นความกังวลที่เกิดขึ้นเนาะ แต่มามองว่าหุ้นไทยเนี่ยมันถึงจุดต่ำแล้วแหละเออเพราะว่ามันย้อนกลับไปสี่ปีแล้วไงดังนั้นเนี่ยถ้าถ้าใครที่ติดตามมาตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเนี่ยก็จะบอกแล้วว่าเอ้ย มันเป็นจุดที่อาจจะเป็น pattern การรับไหมนะครับวันนี้ทำให้เห็นแล้วนะ ว่าย่อปุ๊บเด้งมูลค่าการซื้อขายมาเลยทีเดียว หกหมื่นสามพัน ล้านนะครับต่างชาติเนี่ยขายต่อเนื่องไหมต่อเนื่องครับหมดไป สี่หมื่น ล้านแล้วถ้าดูจากสุทธิ นะครับแต่ถามว่ามันก็ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาเว้ยมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้เห็นปะ อ่าพอมันยืนได้แบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าไปต่อจริงปะอ่าเราไปดู pattern ดิว่าจริงปะที่จะไปต่อนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเซตกันสักนิดนึงนะครับ อ่าโอเค มันอาจจะช้านิดนึงนะสำหรับตัวระบบ ตัวเซตครับก็เปิดเป็น invert hammer เลย โป้งเดียวจบ จอดยืนเส้นหนึ่งเห็นปะปรุงแบบนี้ถามว่ามันกลับมาหรือยังมาบอกว่าถึงเวลาแล้วครับ กับการกลับมาของตลาดเซ็ต เออแต่ถามว่าจะพุ่งปรุดขึ้นไปแตะพันสี่เลยไหม อันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าน่าจะเป็นแทบจะเนาะแต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถามว่าใจมากนะ แค่หลุดโซนหกได้เนี่ย ก็เก่งมากมายแล้วอ่ะ อืม ก็ลองดูแล้วกันเนาะสำหรับ ทิศทางตลาดเซ็ตนะครับ อ่า ไปดูตัวแรกกันเลย ตัวเนอร์ครับ อ่า ตัวเนอร์เนี่ยมันย่อมาโซนกรอบนี้นะครับ โซนกรอบล่างตัวนี้ กรอบแปดกรอบเจ็ดไอ้กรอบแปดกรอบหนึ่ง เราเล่นอยู่ในโซนไหนครับ เราเล่นอยู่โซนหกกับโซนแปดเนาะมาเล่นกันกรอบนี้ ดังนั้นเนี่ยรอมันยืนโซนบนเราถึงจะเริ่มเล่น แต่ถ้ามันย่อจบไปเราปล่อยผ่าน นะครับ ต้องหา pattern การกลับตัวให้เจอนะครับ อ่ะ ไปดูตัวต่อไป Tasco ครับ Tasco ทรงเป็นอย่างไร อ่า Tasco กลับมายืนในโซนแปดแล้วนะครับ ตีโซนแปดไว้ก่อน ปั๊บ อ่า ยืนโซนแปดครับ เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้ ถ้ายืนแข็งได้ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดที่เราจะรับนั่นเองสำหรับตัว Tasco ครับ ทรง Tasco เนี่ยก็ อ่ายังดีนะ ถือว่ายังดีอยู่นะครับ pattern ยังดีอยู่ แล้วก็อ่าหุ้นลักษณะยังไม่เสียทรง grid box ที่ใช้ยังถือว่า ยืนได้ดี เออ ยังไม่ได้เสียอะไรมากมายนะครับ ก็วิ่งตามแผนไปนะ ต่อมา บี อี เอ็ม นะครับ ตัว บี เอ็ม เนี่ยถือว่ายืนทรงสวยแล้ว อ่า อันเนี้ยโซนหกเป๊ะเป๊ะปึ๊กปึ๊กยืนปุ๊บเลยเห็นปะก็แนวของ บี เอ็ม ครับ อ่า แนวรับ เจ็ดจุดเก้าห้า ครับ stop loss ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็อาจจะใช้โซนแปดเพื่อ stop แรก หรือจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มารออีกโซนหนึ่งนะครับ สักอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าหลุดโซนหนึ่งมันจะติด ตัว downtrend นะครับที่เราวางไว้หลุดกรอบออกไปเนาะก็อาจจะต้องทิ้งมันไปก่อนแต่มามองว่าพรุ่งนี้มาครับสำหรับ บี เอ็ม นะ คลินิกบอกไปแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะสำหรับตัวคลินิกเนาะหลายคนก็อาจจะเห็นอยู่แล้วว่าทรงเป็นอย่างไรเนาะคลินิกก็แนวรับ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ครับโซนสี่โซนห้านะครับมาเล่นกันกรอบบนนี้เนาะ stop loss ใช้โซนหกได้นะครับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เป็นกรอบในการเล่นนั่นเองครับ เค ที ซี เป็นยังไงนะครับ เค ที ซี วิ่งอยู่ในกรอบแปดแล้วนะครับกรอบแปดฟืบ อ่าวิ่งกรอบแปดรับได้ไหมรับได้มามองว่าตัวบัตรเครดิตเนี่ยก็ยังถือว่าดีนะครับถึงแม้เนาะอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วหนี้เสียยังมีปัญหาแต่อีกอันนึงคือการปล่อยสินเชื่อครับ อ่าไอ้พวกบัตร Petty Cash เอยหรือว่าจะเป็นพวกบัตรกดเงินสดเออต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็ เรียกว่าจะมีการอนุมัติที่ยากมากยิ่งขึ้น บวกกับตอนนี้เราจะได้รับโทรศัพท์เป็นไหม ได้รับโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับประกันเนาะ เออ จะเห็นว่าธนาคารหลายธนาคารเนี่ยเริ่มมีการเข้ามาลุยกับประกันเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะมองไปทิศทางว่า เอ้ย แบบนี้หุ้นที่เกี่ยวกับกลุ่มแบงก์แล้วก็นอนแบงก์เนี่ย เขาน่าจะไปในรูปแบบรูปแบบเวเดียวกันหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นแค่การวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้เนาะ อ่า โอ เอส พี ครับ ก็มายืนนะครับในโซน ยี่สิบสอง โซน สี่ โซน ห้า นะครับ บอกไปแล้วเนาะ เราเล่นกันในกรอบกลางนะครับ stop loss ใช้โซน หก ได้ ยี่สิบเอ็ด บาท ส่วนแนวต้านก็เก็บไปที่โซน สอง ได้สำหรับการทะลุ นี่ breakout นะ ถ้าทะลุ ยี่สิบสาม breakout แบบนี้ก็สวยเวอร์นะครับสำหรับ โอ เอส พี ครับ Plus เป็นอย่างไรนะครับสำหรับพัดเนี่ยก็หลุดโซนหนึ่งแต่ว่ากลับมายืนได้นะ เกือบหลับนะ แต่กลับมาได้ถามว่าจะลงไปต่อไหมมาว่าลงต่อเว้ยจริงๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่รับโซนบนมาอยู่แล้วแล้วจะทำยังไง ก็แนะนำว่าอาจจะต้องมีการแบ่งไม้แล้วสำหรับตัวพัดนะครับ แบ่งไม้ออกเป็นสัก สองถึงสาม ไม้ เนาะไม้แรกครับมารับในโซน สอง เจ็ดจุดสอง เนาะแล้วก็อาจจะใช้ stop loss ใกล้กันเลยนะครับในโซน เจ็ด บาทพอดีเพื่อ test นะครับแต่ถ้ามันขึ้นกลับไปเอาละถึงเวลาเล่นโซน แปด โซน หก แล้ว นะครับกรอบนี้ก็ลองเอาไป cap ไว้ไปดูได้นะสำหรับตัวพัดครับ แต่มาร์คชอบนะส่วนตัว อ่ะ ไปดูตัวต่อไปนะครับ เอ เอ ไอ โซน แปด โซน หก นะครับอ่าเชื่อถือได้ไหม คิดว่าน่าจะเชื่อถือได้นะ ดูจาก pattern นี้นะครับ ถึงแม้จะขึ้นมาไกลแล้ว แต่ว่าทรงยังดี สำหรับตัว เอ เอ ไอ ครับ อาจจะย่อไม่แรง มีโอกาสไปได้ต่อ ก็ลองไปดูเนาะ เพราะว่า หนึ่ง คือ ตัวเลขเศรษฐกิจอะเวลามันออกมันออกแบบปลาย quarter ไง มาจะรู้อีกทีหนึ่งคืออ่าเข้าไปแบบ เข้าไปดู แบบทิศทางนะครับของตามเว็บต่างๆเนาะว่าตัวเลขการส่งออกเป็นยังไง ค่าระวางเรือเป็นแบบไหนอ่ารูปแบบค่าราคาน้ำมันปัจจุบันเป็นยังไง เงินบาทอ่อนค่าหรือแข็งค่าเนี่ย ถ้าเราจะเล่นหุ้นพวกนี้เราต้องรู้องค์ประกอบพวกนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปหาเพิ่มเติมไปดูในไหนได้ จริงๆในนี้ก็มีนะ เออถ้าเพื่อนๆจะหาเนาะมันก็จะอยู่ในพวกแบบ อ่าที่เป็นเกี่ยวกับดัชนี เดี๋ยวนะอ๋อมันติด มันติดชื่อหุ้น อ่ะ ก็จะมีพวกนี้ตอนแรกไปดูพวกเกี่ยวกับหุ้นก่อนนะครับตัวใหญ่ๆว่าเป็นยังไงต่อมาไปดูพวกพันธบัตรนะครับว่าอ่า ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้เป็นแบบไหนเงินบาทไทยเป็นยังไงเนาะแล้วก็อาจจะไปดูเพิ่มเติมพวก future นะครับนี่มันก็จะมีพวกราคาทองราคาน้ำมันราคาอะไรพวกเนี้ยเราเข้าไปดูเนี่ยพวกเนี้ย มันก็เป็นข้อมูลให้เราได้ทั้งหมดเลย เนาะก็ดูตัวลักษณะพวกนั้นแล้วก็ cap ไว้แล้วก็มาเทียบกับราคาหุ้นของเราว่าตอนเนี้ยมันตอบสนองกับ ตัวอันไหนนะครับ เพื่อที่เราจะได้วางแผนต่อนั่นเองครับ อ่า ไปดูตัวแม่กันบ้าง ตัวแม่วันนี้สวยเวอร์นะครับสำหรับมานะ ถือว่าสวยมาก แนวรับโซนแปด แปดครับ โซนแปด โซนแปด โซนหกนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยเท่าที่ไปดูนะ เออ ไม่มีแรงแบบ ไม่มีแรงจะขายเลยอะในโซนนี้ก็อ่าลองดูแล้วกันเนาะ คนมันก็อ่าอาจจะไปรอกันโซนบนแหละ เท่าที่ดูนะ กับตัวเอเชียนนะครับ ก็น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในวันพรุ่งนี้นั่นเอง รอดูนะครับ ไอ ที ซี บอกแล้วว่าตัวนี้สวยจริงนะครับ สวยจริงสวยเวอร์นะครับ ไม่จ้อจี้เนาะ ไอ ที ซี เนี่ยแนวรับ ยี่สิบสาม นะครับ บอกไปแล้วเนาะ ก็เล่นโซนหก โซนแปด นะครับ เล่นได้ก็ไปขายโซนสี่ ตรงเนี้ยถือว่าทำได้ดีนะครับ stop loss ก็โซนหนึ่งรอไม่ไหวก็ใช้โซนประมาณแปดกว่าๆนี่แหละ ถึงหนึ่งก็สามารถ cut ออกไปได้เหมือนกันครับสำหรับ ไอ ที ซี นะ ท็อปไทยออยมาดูซิท็อปไทยออยเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ท็อปไทยออยสวยเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ขยับขยับแล้วนะ ตอนแรกเราบอกว่าเราเล่นอะไร เราเล่นโซนแปดโซนหกตรงนี้ใช่ปะแต่มันขยับขึ้นไปแล้ว มันเข้าไปในโซนห้าโซนหก แต่ถามว่ามาร์คจะรับตรงไหน มาร์ครับโซนนี้แหละนะครับ ไม่ได้วิ่งตามนะ ไม่เอาแบบวิ่งตาม เพราะว่าวิ่งตามอาจจะไม่ทัน แต่ถ้าไปก่อนก็ปล่อยไป ถามว่าสวยไหมสวยครับ แล้วก็ volume เข้าเยอะมากสำหรับตัวท็อปไทยออยอ่ะ แนวรับมามอง ห้าสิบจุดสอง ครับ ใครที่มองขึ้นไปคุณก็ขยับตามในสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้แล้วกันเนาะ อ่ะ ลองดูตามความชอบครับ ต่อมาฮานะครับ ก็แนวรับบอกไปแล้วเนาะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ เล่นกรอบโซน สี่ถึงหก ตัวนี้อาจจะเล่นลึกนิดนึง เพราะว่า อ่า เราตั้งในตัวแกนไว้อะที่วางแผนอะเราดูย้อนกลับไปนะ เราจะเห็นว่ากรอบนะครับ กรอบนี้ อ่า จะเป็นกรอบแนวต้านที่เคยทำไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยมาบอกว่าถ้าแนวต้านมันเยอะแรงขายมันน่าจะสูง เออ พอแรงขายมันสูง เราอาจจะต้อง take profit ออกไปก่อนนั่นเองสำหรับตัวฮานะนะครับ เอส วี ไอ มาตามฮานะนั่นแหละครับ แต่ทรง เอส วี ไอ จะสวยกว่าพอสมควรนะครับ อ่าสำหรับ เอส วี ไอ ครับ ใครที่สนใจก็แนวรับโซนกรอบ สอง สี่ ได้ stop loss ใช้ ห้า ได้นี่เห็นไหมมันมีกรอบ มันมี gap ในการเล่น แล้วก็แนวต้าน แปดจุดสี่ นั่นเองนะครับสำหรับ เอส วี ไอ เนาะประมาณนี้นะครับ น่าจะครบไหมอ่า ครบถ้วนนะครับ ยังยืนยันภาพเดิมครับ ในส่วนของเซตครับว่าเซตเนี่ยมีการกลับตัวแบบอ่อนๆขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ ดังนั้นแผนที่วางไว้เตรียมลุยต่อได้เลยนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชื่นชอบหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบอย่าลืมนะครับ เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เรายังมีอีกหลายช่องทางครับ มีทั้ง Facebook นะครับ มีทั้ง TikTok รูปแบบแต่ละช่องทางจะเป็นต่างรูปแบบกันไป ใครดูสะดวกแบบไหนเลือกช่องทางนั้นนะครับ หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับ อ่า ขอบคุณทุกคนมากเลยที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ